พุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์
และ วัตถุ
อานุภาพแห่ง
ที่ ที่ว่า
พระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
อาได้
เทวดาอารักษ์
ได้รับประ
จงอภิบาลปกปักรักษา
อา
ให้ทุกท่าน
ในวันนี้ของวัดนรก
ได้ปราศจากทุกโศกโรคภัย
จึงได้จัดลำดับก็พรและอธิษฐานของร่วมกันที่
อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเสนียดจัญไรสัพพ โรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
ไหวเพื่อประสบความสร้างศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
และเจริญยิ่งยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขาภละปฏิภาณธนชัย
แก่ศรัทธา พี่น้องอุบาสกอุบาสิกาเดินทางมาในวันนี้
สมดังพรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พร้อมด้วยแขกผู้เกียรติที่เดินทางมาจากมหาไทย
ที่พระท่านทรงมีได้ให้เป็นภาษาบาลีดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
แขกผู้เกียรติและพี่น้องอุบาสกอุบาสิกา ของสำนักสงฆ์ธรรมทิพย์ธรรมทิพย์
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
พุทธจากอำเภอสะเดาสะเดาสะเดา ขณะนี้ก็
อิจิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิจตุ
เจ้าหน้าที่ก็ อธิษฐานพระพุทธรูปแห่งศักดิ์สิทธิ์ ในวาระวัดและวันนี้ก็จะได้
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถา
ให้ท่านพราหมณ์ ที่จะเดินทางมาทำพิธี
มณิโชติระโส
บูชาข้าวบวงสรวงข้อในการจัดสร้างและข้อพรในการจัดสร้างให้ประสบความสำเร็จ
ยะถา เมวะ
อ่านี่ก็มีเวลา ไม่นานเกินรอที่แขกผู้เกียรติ ถ้าคุณใต้เดินจากสถานที่ศาลาที่นี้ แต่ถ้าถึงใจ มาในความสำเร็จนี้ ก็เพิ่งเคยสร้างมาแล้วก็คงจะ ห้าสิ่งต่างๆเพื่อประทานทานต่อการพระวัตถุ ให้เพื่อแสดงธรรมกำลังกายกำลังต่างๆที่วันนี้เราจะจัดสร้างในสถานเรา ซึ่งวันนี้ที่ห้าหรือเมื่อกัน ที่มารวมกันมาตั้งและมาร่วมกันแสดงปฏิญาณตนปฏิบัติเสริมสร้างพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองไปจนถึง อายุห้าพันปีณวันนี้สมัยพระศรีอริยะเมตไตรอุปทานเราตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการเป็นอ่าเป็น อรหันต์ในพื้นที่อ่าเรารอปริญญาที่จะเรามาสร้างเสริมบารมีในทางที่ว่าเราเป็นชาวพุทธเอาพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา กับเหมือนกับศาสนาอื่นที่แต่ว่าต่างๆก็เอา ศาสนา ลงมาเป็นที่ยึดเหนี่ยว แล้วปฏิบัติในทางธรรม สำหรับรุ่นหนึ่งพระอาจารย์สุรชัยโดยสำนักสงฆ์ทุ่งที่ธรรมศักดิ์สิทธิ์ ทุ่งทุ่งที่ธรรมดิษฐ์หรือทุ่งพระอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาอ่าเราเรียกว่า เพียงเรียกความใน เรียกเราเรียกว่า นะทุกวัน นะ รุ่นที่สองก็ เทราชแก้วธรรมดิษฐ์ ต้องวัดตลาดแก้วอำเภอสว่างไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้เอง แล้ววันที่สามก็ รุ่นธรรมดิษฐ์พระธรรมเทวาฐานเศรษฐี วัดบางทุ่งอำเภอพนมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช มาสร้างและมาช่วย แล้ววัดที่สี่รุ่น ขโนสุโมโหโต ธัมมจาริตุปทากินังกาย
บารมีหลวงพ่อที่ทำมาที่ ต้องวัดหลวงพ่อ
กรรมังวา
อำเภอ
กัมมังป
ที่
ทากินังปทากินัง
ทำไว้ และนำไปมาถึงสถานที่
ธัมมังปณิเต
ศักดิ์สิทธิ์นี้
เตป
เพื่อ
ทากินัง
จะได้เป็นทาง
กินานิกัตวานนวันตาเต
อำเภอนครศรีธรรมราช และก็ นายกลำดับถัดไปกราบมา ฝ่ายประธานต่างๆในความมงคลนี้
ป ทา กิเน
เมื่อถึงเวลาร่างจะทำพิธีบวงสรวง ก็กราบเรียนเชิญตัวแทน ที่ทีมงานประจำมหาพิธี ก็จะ เมื่อถึงเวลา ที่ท่านประธานเดินทางมาถึงทีมงานประธาน มมมร ก็จะกราบเรียนและแขกคนเกียรติที่มมรปริญญา ที่เดินทางกลับมาจากเมื่อวานแล้ว การเดินทางการมาจาก การ
ก็ขณะนี้
กลับ มีขึ้นไปเมื่อปีหนึ่งพัน
ลำดับ พิธีการต่างๆก็
มาจากปี
ได้
วันที่ห้ากรกฎาคม
เสร็จสิ้นไป ขั้นหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้ก็พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และก็พระนักศึกษา
และ ความมงคลนี้
ทุกรูปนะครับจะได้ฉันภัตตาหารเพล
บูชาพระเจ้าพุทธมนต์แด่มหาบารมี
หลังจากที่พระสงฆ์ฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญ
การที่ ให้คำแนะนำว่า
อาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหาร
พุทธมนต์มี
พร้อมกันที่นี่นะครับ
พุทธมนต์
นักศึกษาทุกคนที่ เป็น รุ่นพี่และก็รุ่นน้องนะครับช่วงบ่าย ก็ขอให้มาพร้อมกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณเที่ยงครึ่งก็ให้เข้าสู่ ศาลาร้อยปี นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไปพักรับประทานอาหารตามอัธยาศัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับลำดับนี้ นักศึกษาอย่าเพิ่งลุกขึ้นนะครับ นักศึกษาอย่าเพิ่งลุกขึ้น นักศึกษานั่งลงก่อนนะครับ นั่งลงก่อนนะครับ นั่งก่อนนั่งก่อน อย่าเพิ่งลุกขึ้นนะครับ ขณะนี้ท่าน อายุครบแปดสิบพรรษาแล้ว ทุกกิจกรรมที่เราทำ ในมหาวิทยาลัยก็ดีใน ส่วนงานส่วนราชการของนักศึกษาก็ดี ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีมหามงคลนี้ด้วยนะครับ งั้นในพิธีไหว้ครูในวันนี้ที่จัดพิเศษมาก็คือว่ามีพระสงฆ์ มาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับนักศึกษา ครูอาจารย์นะครับในสถาบัน แล้วก็เรายังมีโอกาส ได้ถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสหรือในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาด้วยในอีกโอกาสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะกราบลาพระรัตนตรัย แล้วก็กราบท่านอาจารย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ท่าน พระอาจารย์พระครูปริยัติวุฒิธาดาได้ประพรมน้ำมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในบ่ายวันนี้นะครับ นอกจาก นักศึกษารุ่นพี่และรุ่นน้องที่จะมีการเลี้ยงแสดงความยินดี กับผู้ที่สำเร็จ ในการศึกษา รุ่นพี่ ก็ มีหนังสือเรียนเชิญท่านคณาจารย์ทุกๆท่าน ให้ เกียรติไปร่วมในการ เลี้ยงส่งนะครับ รุ่นพี่ของเราในวันนี้ที่ สถานที่ก็คือที่โรงแรมทักษิณ ก็หลังจากนี้ครับหลังจากที่ทำกิจกรรมในช่วงบ่ายที่ศาลารดีก็ประมาณสี่โมงนะครับก็ นักศึกษาที่ดำเนินการกันอยู่ก็จะได้ไปพร้อมกันที่โรงแรมทักษิณ แล้วก็ หันหน้ามาทางท่านคณาจารย์นะครับเรากราบท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง นั่งเสมอไว้เรียบร้อยนะครับ ตาม กราบลาพร้อมๆกันครับ ก็เป็นอันว่า พิธีไหว้ครูของเราก็ได้สิ้นสุดกันในช่วงเช้านะครับขอนิมนต์พระอาจารย์ทุกรูปไปฉันภัตตาหารเพลก่อนนะครับ นะครับช่วงนี้ทางพระอาจารย์ดรเด่นชาติจะมีอะไรกล่าวกับนักศึกษาคณาจารย์นะครับก็ ขอเกียรติ ที่นี้นะครับ
สักนิดหนึ่งครับ การส่งรับนักศึกษา ปริญญาและก็รัฐศาสตร์ปีที่สอง ครับขอนั่งอยู่ที่นี่ก่อนนะครับนั่งอยู่ที่นี่ก่อน ครับปีสองนะครับ ส่วนนักศึกษาปีที่หนึ่งรัฐศาสตร์และสังคมนั้น ครับ ในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเราจะขอ รับเสื้อนะครับรับเสื้อพรุ่งนี้ นะครับการอนุญาต การอนุญาต นะครับ สำหรับ ปโทปีที่สองนะครับเชิญท่านนายก แล้วก็ เชิญอาจารย์ นะครับ ทั้งสองห้องนะครับเชิญครับ นะครับนะเชิญเชิญมาท่านแรกเลยครับ